โอ้ยยิ้มน่ารักน่ารัก
ก็มา
แล้วก็มา
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
โอ้น่ารักโอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มถ่ายรูปโอ้มือกล้องมือกล้อง โอ้ยอ๋อมือกล้องเอามืออ๋อมือมือโอ้ mini heart mini heart mini heart สิ mini heart หัวใจ หัวใจ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ no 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 ไอ้ก็ว่าปาก <laughs> โอ้ย มาบารามี ปาปาบารามี โอ้ ดิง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 อะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะลูก ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง มิดคักพี่น้องพี่สิเมียละค่อยว่า นึกว่ามันยังไม่ค่ำแหมพี่น้องเอ้ยออกมามืดตื้อๆเลยก็ไปซื้อไก่ ไม่มีไก่ก็คงน่าจะเป็นเนื้อนั่นแหละวันนี้ ทอดเนื้อมาป้อนหลานดีกว่า พี่พลอย ตึง ยายปิดไลฟ์ดีกว่า ยายจะไปซื้อกับข้าวให้หนูแล้วนะ ยายจะไปทำกับข้าวให้หนูก่อนนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายก่อนนะคะ บ๊ายบายหน่อย เอา <laughs> บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายหน่อยแล้ว ยายจะไปแล้วนะ ยายจะไปซื้อไปทำกับข้าวให้หนูกินแล้ว อะไรลูก